สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ My Mystery Story วันนี้เราจะพาไปเจอกับละครขึ้นหิ้งของเมืองไทย บทประพันธ์ที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้แรงบันดาลใจจากชีวิตจริงในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสุนัขตัวหนึ่ง ที่ทั้งซื่อสัตย์และภักดีต่อเจ้านาย เรื่องมอมครับ
ถึงแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะสงครามและความโหดร้ายของผู้คน แต่มอมไม่เคยเปลี่ยนหัวใจ เพราะมันไม่ได้รักเจ้านายเท่าชีวิต แต่นายคือชีวิตของมันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่อง My Mystery Story ด้วย ไปติดตามกันเลยครับ กับมอมตอนที่ สาม
นาดเล่นตะกร้อกับจุก เห็นมอมกำลังคุ้ยขยะ นาดสอนมอมไม่ให้คุ้ยขยะ และห้ามกินอาหารของคนแปลกหน้า จุกทดสอบมอมด้วยการเอาไก่ให้มอม มอมเมินเฉย นาดดีใจที่มอมเชื่อฟังเขา
อันนี้อันนี้กินไหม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  จ้ะโอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย
เก่งมาก
โอ้ย ไม่กินไม่กินเก็บกินคนเดียวก็ได้
เองจะกินอิ่มเหรอ
จะเห่าอะไรวะไอ้มอม จำข้าไม่ได้ไง มากี่ทีทีก็เห่า
มอม หยุด
เจิดมาชวนนาดไปซื้ออาหารกระป๋องแถวประตูน้ำ หญิงให้นาดพาหม่อมไปด้วย
อืม เพราะเจ้ามอมมาแท้ๆต้องมาเดินอยู่เงี้ยไม่ได้ขึ้นรถเมล์เลย
เอ็งจะบ่นทำไมวะ อีกนิดเดียวก็ถึงตลาดประตูน้ำแล้ว
เมื่อยขาโว้ย ทำไมข้าต้องมาเดินเพราะไอ้หมาตัวนี้ด้วยวะ
เดียวเอง
เอ้า แล้วนั่นมันจะไปไหนของมันวะน่ะ
ระหว่างทางมอมวิ่งไปหยุดอยู่หน้าบ้านของเกริก
มอมหยุด
ผู้พิพากษาที่เป็นเจ้าของหมาอัลเซเชียนชื่อจอช จอชกับมอมต่างเห่าใส่กันเสียงดัง
เฮ้ย ไอ้นาด ไอ้หมาตัวนั้นเหมือนไอ้หมอมเองเลยวะ
เป็นพ่อเจ้ามอม
เอ็งรู้ได้ไงวะ
จุมันเคยบอก
เออวะ เหมือนจริง
เจ้าจอร์จเห่าอะไรอ่ะ นี่ ทำไมไม่ห้ามหมาของนายล่ะมาเห่าหมาฉันได้ยังไง
จ้ะจ้ะขอโทษด้วยจ้ะ มอม หยุด มอม
เอารีบล่าออกไปสิ
เออ มอม
เจิดหมั่นไส้ผู้พิพากษาที่ทำตัวกลาง
ลุงก็ห้ามหมาของลุงด้วยสิ
จึงบอกว่าจอร์จเป็นพ่อของมอม
ฉันเป็นผู้พิพากษานะ เรียกท่านสิ
เกริกไม่พอใจจึงไล่นาด เจิด และมอมออกไป
ขอรับท่าน พอดีหมาตัวนี้ของท่านนะครับ เป็นพ่อเจ้าหมาตัวนี้ครับ
เฮ้ย อย่ามาพูดเพ้อเจ้อนะ หมาฉันน่ะพันธุ์อัลเซเชียนแท้นะเลี้ยงดูอย่างดีให้อยู่แต่ในบ้าน ไม่เคยออกไปมั่วที่ไหน
ท่านแน่ใจได้อย่างไรขอรับท่าน ว่าหมาสูงส่งของท่านเนี่ย ไม่มั่ว มีคนแอบเห็นนะครับ ว่าหมาสูงส่งของท่านเนี่ย แอบปีนรั้วหนีออกไปสมสู่กับหมาข้างถนนแถวตลาดประตูน้ำนะครับ
เจิด
อ๋อ นี่ คิดใจฉันรับผิดชอบเพื่อจะเรียกร้องทรัพย์สินงั้นเหรอ
ผมไม่ต้องการทรัพย์สิน ผมเลี้ยงหมาเพราะใจรัก ไม่ได้เลี้ยงหมาเพราะเฝ้าบ้าน
งั้นก็เรียกออกไปสิอย่ามาเกะกะหน้าบ้านฉัน ไปสิ
ไป
อืม
มอม เจิด
เดินไปเข้าบ้าน เร็ว
นาดกลับถึงบ้านเล่าให้หญิงฟังเรื่องที่มีปากเสียงกับเกริก หญิงจึงบอกว่าจริงๆแล้ว นาดไม่ใช่เจ้าของชีวิตมอม แต่นาดคือชีวิตของมอม นาดได้แต่ยิ้มปลื้มในคำพูดของหญิง
เจ้ามอมมันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นพ่อแม่มัน มันรู้แต่ว่า พี่เลี้ยงมัน แล้วมันก็รักพี่ พี่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเจ้ามอมหรอกนะจ๊ะ ฉันว่า พี่คือชีวิตของมันมากกว่า เสร็จแล้ว คืนนี้คงได้หอมฟุ้งกันทั้งคืน <laughs>
ปีใหม่มาถึงอีกครั้ง วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สงครามอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ได้ญี่ปุ่นเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย คาดว่าฝรั่งเศสจะคืนดินแดนบางส่วนให้แก่ไทย ข่าวนี้ทำให้ทุกคนต่างใจชื้นขึ้นมา แต่ต้องกลับมาวิตกกังวลอีกครั้ง เพราะคำพูดของเจิดที่บอกว่าสงครามครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งนาฏเองก็ได้เห็นรถทหารญี่ปุ่นแล่นอยู่ที่สถานีรถไฟ นาฏและเจิดไปหาหลวงตาเพื่อขอคำแนะนำ หลวงตาบอกให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ให้ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เอาไว้กินเอง ซึ่งจิตและหญิงก็ทำตามคำที่หลวงตาแนะนำ
เอ้า เจ้ามอม ฉันไม่ได้อยากได้กระดูกแกไปเล่นที่อื่นไป
มอมไปเล่นที่อื่นไป
มอม หยุด พี่จิตรเลี้ยงไก่ด้วยเหรอจ๊ะ
ก็ก็พ่อหน้าเขาบอกว่าให้เอ่อปลูกผักเลี้ยงสัตว์ไงได้เห็นแม่หญิงก็ปลูกผักแล้วฉันก็เลยไม่ปลูก แล้วตาสุขเขาก็จะเลี้ยงไก่ เออเออ นี่หญิง ถ้าเกิดว่าไก่มันออกไข่มาแล้วนะแล้วเดี๋ยวฉันก็จะมาแบ่งให้นะ
แล้วถ้าผักฉันโตแล้ว ฉันก็จะมาแบ่งให้พี่เหมือนกัน
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
จ้า
ถูกไหมตาโซ
มีหมาตัวหนึ่งชื่อนวลเดินผ่านมาหน้าบ้านของมอม มอมตกหลุมรักทันที มอมรีบวิ่งไปที่ประตูรั้ว ทั้งคู่ต่างถูกใจซึ่งกันและกัน พุทธเจ้าของนวลเดินตามมาและพานวลกลับบ้าน
นี่นางนวล ออกมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหมากัดพอดี ไปกลับบ้าน ยังไม่กลับอีก ไป นวล
จะไปไหนอะพี่พุทธ
อ๋อมาตามนางนวลนะจ๊ะมันหนีออกมาฉันลืมปิดประตูไว้
ระวังหน่อยแล้วกันเดี๋ยวโดนหมาใหญ่กัดเอา
จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะไปก่อนนะ ไปนวลไปไป
มอมกระวนกระวายอยากออกไปหานวลจึงตัดสินใจเปิดประตูรั้วและตามออกไปหญิงเห็นเข้าจึงรู้ความจริงว่าที่มอมหนีออกจากบ้านไม่ใช่ความผิดของนาฏแต่มอมฉลาดพอที่จะเปิดประตูรั้วได้เอง
เจ้ามอม
หญิงจึงรีบวิ่งไปบอกนาฏให้รีบไปตามมอมกลับบ้านเพราะกลัวจะถูกหมาอื่นกัดเข้า
เจ้ามอมมันออกไปอีกแล้วอะจ้ะ
อ้าว นี่พี่ปิดประตูไม่สนิทแล้วหรือ
อืมฉันรู้แล้วจ้ะว่าเจ้ามอมมันออกไปเองได้มันไม่ใช่ความผิดพี่หรอก
เห็นไหมล่ะว่าเจ้ามอมมันฉลาดขนาดไหน
พี่นารีบไปตามเจ้ามอมเถอะจ้ะ
จ้ะจ้ะ
อ้าวพ่อนาคแม่หญิง แล้วรู้แล้วเหรอว่าจะไปตามที่ไหนอะ
ยังไม่รู้เลยจ้ะพี่จิตร
แต่ฉันรู้ ก็ไปตามที่บ้านแม่พุทธสิเห็นเจ้ามอมมันวิ่งตามหมาแม่พุทธไป
ไปพี่นาฏ
จ้ะจ้ะขอบใจจ้ะ
เข้าบ้านไป ไปแล้วไปลูกไป อืม ไป ออกไปเดี๋ยวนี้นะ มาเห่าอยู่ได้ไป
เจ้ามอม
เจ้ามอม
หน้าตามไปจนรู้ว่ามอมกำลังอยู่ในห้วงแห่งความรัก
พี่นาฏ
ไงเจ้ามอมไปจีบตัวเมียมาเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่จิตร
มันโดนกัดบ้างหรือเปล่าจ๊ะพี่
ไม่โดนจะหญิงพอดีพี่เห็นกำลังจะถูกลุม พี่เลยไล่ตะเพิดไอ้พวกหมาหมู่ออกไปเสียก่อน
โอ้ย นี่ดีนะที่รู้จากฉันว่าไปอยู่ที่ไหนนี่ถ้าหลงไปตามที่อื่นป่านนี้มอมถูกลุมเละไปแล้ว
ดึกคืนนั้นมอมอยากออกไปหานวลแต่ออกไม่ได้เพราะนาฏล็อกประตูรั้วไว้มอมร้องโหยหวนตลอดทั้งคืน
หยุดหอนได้แล้ว ประเดี๋ยวชาวบ้านเขารำคาญเอา มอม ข้าปล่อยเองไปไม่ได้หรอก นายหญิงเขาห้ามไว้ มอม นายหญิงเขาเป็นห่วงเองแล้วนะ เองนี่มันขี้ประฉบจริงๆเลย ข้าก็ปล่อยเองไปไม่ได้หรอกข้าก็เป็นห่วงเองเหมือนกันมอม ข้าเข้าใจเอง เองใจจะขาดแล้วใช่ไหม หักห้ามใจหน่อยนะมอม สักครึ่งเดือน อาการเองจะดีขึ้น เองไปนอนเถอะ เดี๋ยวข้าขึ้นไปนอนละ
ในที่สุดมอมจึงตัดสินใจกระโดดข้ามรั้วออกไปหานวลได้สำเร็จ นวลเองก็กระโดดข้ามรั้วออกมาหามอมเช่นกัน ทั้งคู่มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน มอมอยู่กับนวลไม่กลับบ้านหลายวัน
มอม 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 กลับบ้าน มอม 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 กลับบ้าน มอม มอม
หญิงอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมนาฏถึงไม่เป็นห่วงมอม นาฏบอกกับหญิงว่า นาฏเข้าใจมอมดี เมื่อก่อนที่นาฏจีบหญิง ยังไปรอหญิงทุกวันจนหญิงใจอ่อน มอมเองก็เหมือนเราในสมัยนั้น หญิงฟังแล้วเขินยกใหญ่ วันต่อมามอมกับนวลผู้ตกอยู่ในห้วงรัก เดินมาเจอกับด่างและลูกสมุน การประจันหน้าระหว่างอริเก่าจึงเริ่มต้นขึ้น
ไว้แล้วไอ้มอมเอ้ย
จุกรีบวิ่งไปตามนาฏให้มาช่วยมอม
ลูกพี่ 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 นี่ลูกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันให้ลูกพี่เจิดเนี่ยดูแลเจ้ามอมไว้แล้ว
เองก็น่าจะอยู่ช่วยดูแลเจ้ามอมมันจะได้ปลอดภัยจุก
ก็ฉันเป็นห่วงลูกพี่อ่ะ
เองห่วงข้าทำไม
เออนั่นดิ ฉันเป็นห่วงลูกพี่ไหมวะเนี่ย
ไปจุกพาข้าไปหามอมเร็ว เร็วสิจุก
แล้วรู้ทางหรือไงไปก่อน รอนี่ตามนี่สิ
เองก็นำไปสิ จุกเร็ว
นาฏมาถึงเห็นมอมกำลังยืนคร่อมด่างอยู่ คราวนี้มอมเป็นฝ่ายชนะ
ที่ไหนได้ แพ้ยับเยิน กลับเว้ย
อะไร มอม ปล่อยมันไป
ไป ไปแล้ว ไป
นาถพามอมกลับบ้านเล่าให้หญิงฟังด้วยความภาคภูมิใจว่า ตอนนี้มอมได้กลายเป็นหมาเจ้าถิ่นไปเสียแล้ว นาถกำลังออกไปทำงาน ก่อนออกจากบ้านนาถหอมแก้มหญิง หญิงเขิน นาถบอกว่าตอนนี้รัฐบาลได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ให้สามีหอมแก้มภรรยาก่อนออกจากบ้าน หนูก็ขอให้พ่อหอมแก้มเหมือนกัน ไม่เว้นแม้แต่มอมที่กระโดดกอดนาถเช่นกัน ตกเย็นนาถกลับมาบ้านเอาชุดใหม่และผ้าผืนใหม่มาให้หญิงและหนูใส่ไปงานครบรอบสามปีของบริษัท นาถหญิง หนู แต่งตัวสวย เข้ากับการแต่งกายสมัยใหม่ ที่รัฐบาลประกาศให้ผู้หญิงสวมกระโปรงและเปลี่ยนจากการใส่งอบมาเป็นใส่หมวกแทน
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สาม เรื่องราวกำลังเข้มข้น เกิดภาวะสงคราม มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่อง My Mystery Story สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ